ไอ้ไฟดับยัง ระยองอ่ะ ฮะ เมื่อวานนี้เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งตอนเย็นผู้ว่าบอกเดี๋ยวตอนเย็นจะดับ แล้วดับหรือยัง
เออ
ฮะ ดับหรือยัง สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติตอนกี่โมง
ตอน
ตี 2:57คือตี 3ใช่ไหม อันนี้ของล่าสุดไหม
สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติอะค่ะ อันนี้ล่าสุดใช่ไหมคะ
โกดังเก็บสารเคมีที่บ้านค่ายดับยัง โดนจับความร้อนยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทย เพื่อช่วยชี้จุดที่มีความร้อน ให้เจ้าหน้าที่ชุดผจญเพลิงเร่งหยุดการจุติของสารเคมีที่ไหม้ในเหตุไฟไหม้โกดังเก็บสารเคมี บ้านค่ายระยอง ยังมีอยู่ไหม ยังมี
ยังมีนะ ถ้าดู
ก็แปลว่ายังเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ พิสูจน์หลักฐานยังเข้าไม่ได้เลยว่าตกลงมันเกิดจากอะไรค่ะ
ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ผู้ว่าระยอง พลไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานวินโปรเซสที่ว่านี้ก็ลงพื้นที่ติดตาม กรณี โกดัง3ซึ่งยังมีไฟลุกไหม้ในโรงงานมีควันไฟปกคลุมทั่วบริเวณ อันนี้เมื่อวานนะ ผู้ว่าระยองไตรภพบอกว่าการเข้าดับเพลิงของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง NPC โดยเฉพาะโกดัง3ที่มีอลูมิเนียมดรอสดับได้แล้ว
แล้วก็คาดว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยจะสามารถควบคุมไฟได้หมดนะคะ
ก่อนจะมอบให้อบต.ดำเนินการต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้น
มันยังมีกลุ่มควันกับกลิ่นคล้ายแอมโมเนียค่ะ เมื่อวานเนี่ยมันยังฟุ้งกระจายทั่วบริเวณอยู่ ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังกระทบประชาชน แล้วก็เฝ้าระวังสารเคมีตกค้างนะคะ ตอนนี้ตรวจดินตรวจน้ำตรวจอากาศตลอดเวลา โดยเฉพาะถ้าเกิดการล้างเนี่ยมันก็จะมีการชะล้างลงบ่อ ซึ่งตอนนี้มีบ่อบำบัดดักเอาไว้ แล้วก็จะเสริมคันดินบ่อบำบัดให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันบ่อเต็ม
เอาเป็นว่าตกลงยังไม่สนิทนะ
ใช่ ถ้าฟังอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยังทำอะไรลำบาก ตอนที่เกิดที่พระราม2น้องไว้
ค่ะ
อันนี้ภาพเมื่อเช้าเหรอ
โอ้ ก็ยังควันอยู่เลยนะคะ มันยังไม่ดับ
ฮะ อันนี้เป็นภาพสดเหรอ ฮะ
ภาพที่นักข่าวส่งมาเมื่อเช้า
ทำไมหมุนกล้องเร็วขนาดนี้ โอ้โห อ้าว นี่วันที่3แล้วนี่
ค่ะ
หรือวันที่4ฮะ
3 หรือ 4
โอ้โห ยังไม่ดับเลยอ่ะ ไอ้พระราม2วันก่อนที่นำเสนอไป สารเคมีตกลงว่าเกิดจากความร้อน
แล้วมันทำปฏิกิริยา
ปัญหาตอนนี้คือจะทำยังไงกันเนี่ย ฮะ มันผลจากความร้อนและทำปฏิกิริยาเนี่ยท่านผู้ชมที่จำได้ใช่ไหมที่นำเสนอไปอ่ะ
จำได้ค่ะ
นี่แทบจะ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้เกิดไอ้นั่นตรงนั้นเกิดไอ้นี่กันจ้าละวันเนี่ยไอ้พวกสารเคมีต่างๆเนี่ย ฮะ
5 วันแล้วค่ะ
วันที่5ใช่ไหม
วันนี้วันที่5
วันนี้เป็นเช้าวันที่5ใช่ไหม เห็นไหม ว่ามันใหญ่จริงๆ กลับไประยอง ทางปตส.ตั้งข้อสงสัยแล้วน้องไบรท์ ไฟไหม้ที่ระยอง โรงงานจัดเก็บกากของเสียสารเคมีอันตราย มันน่าจะเป็นกรณีที่คล้ายกับกรณีโรงงานที่อยุธยาเนี่ยน้องไบรท์โกดังที่แอบลักลอบไปเก็บอ่ะ
ที่อำเภอภาชี ใช่ค่ะ
เตรียมสำนวนคดีเพลิงไหม้ที่ภาชีให้อัยการและขอหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะ
พลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์ค่ะท่านเป็นผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านบอกเลยนะคะว่าโรงงานที่ระยองเนี่ยค่ะทางบก.ปทส.เป็นผู้ช่วยในการจะสืบสวนหาตัวคนทำก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าลักษณะการเกิดเหตุไฟไหม้ของโรงงานนี้มันใกล้เคียงกับที่เกิดกับโรงงานเก็บกากอุตสาหกรรมในพื้นที่อำเภอภาชีอยุธยาเมื่อไม่นานมานี้ พบความเชื่อมโยงของคณะกรรมการบริษัทบางคนด้วยซึ่งส่วนตัวเนี่ยท่านบอกเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ระยองมันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุมันอาจจะเกิดจากฝีมือมนุษย์นี่แหละที่ต้องการจะทำลายกากอุตสาหกรรมเหล่านั้นเพื่อตัดช่องทางการถูกรัฐฟ้องร้องเรียกค่าชดเชยการทำลายกากอุตสาหกรรมคือเนื่องจากการทำลายกากเนี่ยค่ะกรมโรงงานอุตสาหกรรมจะใช้งบประมาณกลางในการทำลายก็คือแปลว่าเดี๋ยวกรมโรงงานจะทำลายให้เองแล้วหลังจากนั้นนะเดี๋ยวหน่วยงานรัฐจะฟ้องร้องเรียกคืนค่าใช้จ่าย
ใช่ คือคิดค่าทำลาย
คิดค่าทำลายและค่าเสียหายอื่นๆด้วยซึ่งมูลค่าเนี่ยเขาประเมินว่ามันน่าจะสูงถึงหมื่นล้านนะคะดังนั้นเผามันซะเลยเผาทำลายไปเลยจะได้เป็นการตัดปัญหาไม่ให้รัฐเป็นผู้ทำลายกากอุตสาหกรรม ไม่งั้นต้องเอาเงินไปจ่ายรัฐ
นี่ตั้งข้อสังเกตใช่ไหม
อันนี้ท่านผู้การปทส.ท่านบอกแบบนั้นเลยนะคะ
ฮะ
สันนิษฐานว่าเป็นแบบนี้เลย
โอ้ย นี่ใจดำมากเลยนะแต่พี่ว่าโอ้โหยืนยันหรือยังเดี๋ยวรอตรวจสอบใช่ไหม
เพราะมันมีลักษณะใกล้เคียงกับที่ภาชีอยุธยา
ไอ้ภาชีเนี่ยชัดเจน
ใช่เพราะภาชีเจอหลักฐานเลยเนื่องจากว่ามันไหม้ไม่หมดอะค่ะก็ไปเจอพวกประทัดลูกบอลพวกฉนวนต่อ พวกแกลลอนน้ำมันอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยความต่างคืออันเนี้ย หลักฐานอาจจะยากกว่าหรือเปล่าเพราะว่ามันไหม้แบบ4 วันติดกันแล้วเนี่ยค่ะ
ท่านผู้ชม ว่ากันต่อ เดี๋ยวดูสักนิดหนึ่ง โทรหารัฐมนตรีอุตสาหกรรมหน่อย เอาไม่ได้นัดท่านวันไหนจะนัดคุย
<laughs> คุณพิมภัทรา ค่ะ
คุณพิมพ์ภัทราวิชัยกุลอย่างที่ว่า
ค่ะ
คือปกติอุตสาหกรรมเนี่ยกระทรวงนี้ สำคัญมาก ก่อนหน้านี้เพิ่งมีประเด็นเรื่องอะไรที่นายกเรียกไปถามไทยที่ผู้ประกอบการเขาร้องใบรองอสี่
อ๋อค่ะ
ออกยากเหลือเกิน
ค่ะ
ขณะที่รัฐบาลก็แถลงว่าอำนวยความสะดวก
ค่ะ
เห็นคุณพิมพ์ภัทราก็ไปแก้อยู่ มันจะไปคิดเหรอที่พี่ใช้ว่างานเข้า จู่ๆมาเหมือนไม่ได้นัดกันเหมือนนัดกันมาเลยน้องไบรท์ แคดเมียมนี่หนึ่ง อาจจะขนวันที่7นี้ใช่ไหม
ใช่นะ7 พฤษภาคมค่ะ
แคดเมียมอ่ะ และอะไรอีกโรงน้ำแข็ง
แอมโม
ที่พัทยา
รั่ วค่ะ
บางละมุง
ค่ะ
แล้วก็มีกรณีสารเคมี ระยองเกิดไฟไหม้ก่อนหน้านี้ก็ภาชี2
ค่ะ
รอบ
ค่ะ
ตั้งแต่กุมภาแล้วก็เมษา
ค่ะ
เนี่ย มันเป็นประเด็นเกี่ยวกับกระทรวงอุตสาหกรรมอยู่ ยังไง ท่านนายกจะลงพื้นที่นี่ ไปจันทร์ไประยองด้วยไหม
ใช่ท่านไปวันเสาร์ค่ะ
เห็นว่าจะไปนะ
เสาร์นี้ ท่านจะไปจันทบุรีไประยองตราดท่านจะลงพื้นที่ภาคตะวันออกแต่ท่านไปดูเรื่องการค้านะดู ผลผลิตทุเรียน
ทุเรียน
ใช่แล้วก็ท่านจะไปดูสถานการณ์ไฟไหม้โรงงานด้วย ใช่ท่านจะไปวันเสาร์นี้ค่ะจันทบุรีระยองตราด
ปรับครม.เสร็จพอดีไหม
<laughs> ตอนนี้น่าจะเสร็จละหมายว่า
เสร็จไหม
เสร็จ ค่ะ
อ้าว ไหน ดูความเห็นสักนิดหนึ่ง